คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงการเก็บรูปและก็วิดีโอทางไลน์กันดีกว่านะครับ การเก็บรูปและวิดีโอทางไลน์นะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับก็คงจะเก็บรูปเก็บวิดีโอเนี่ยผ่านช่องทางที่ตัวเองสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเก็บรูปภาพเอาไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือว่าเก็บรูปภาพเอาไว้ในช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า Google Photo หรือว่า Google Drive อะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะมีช่องทางการเก็บไว้ในช่องทางต่างๆนะ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเก็บรูปภาพและก็วิดีโอทางไลน์นะครับ มันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาพูดคุยกันดีกว่านะครับโจโจ แน่นอนนะครับ สมัยนี้นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักแอปพลิเคชัน LINE แน่นอนนะครับ ทุกคนใช้ LINE กันหมดนะ <laughs> ไม่มีใครไม่ใช้ LINE นะครับ ไม่รู้จัก LINE ยิ่งเป็นสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะใช้ LINE เป็นสื่อในการวิดีโอคอลนะครับ อาจจะวิดีโอคอลหรือว่าใช้ LINE ในการโทรออกนะครับ เพื่อประหยัดค่าโทร หรือเสพข่าวทาง LINE Today อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะใช้ LINE เนี่ยเป็นกระเป๋า wallet นะครับเก็บเงินเติมเงินในนั้นนะครับ เอาไว้ใช้จ่ายเดินทางด้วยรถไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ผมจะไม่พูดถึงอย่างอื่นเลยนะครับ นอกจากการเก็บรูปภาพและก็วิดีโอเท่านั้นนะครับ เพราะหลายๆท่านนะครับก็อาจจะหลงและก็ลืมกันนะครับว่าไอ้ไลน์เนี่ยนะมันก็สามารถเก็บรูปเก็บวิดีโอได้นะครับ ด้วยการสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับนี่ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เปิดแอปพลิเคชัน LINE ขึ้นมานะครับนี่เปิด LINE ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น LINE ผมนะ เป็น LINE สำรองนะครับ ผมจะ เป็น LINE เบอร์สำรองของผมเอาไว้นะครับ ผมจะเชื่อมต่อกับ Gmail แล้วก็เบอร์โทรเอาไว้เรียบร้อยนะครับ ผูกบัญชีอะไรเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ LINE มันหายไปนั่นเองนะ เวลาเราเปลี่ยนมือถือเป็นเครื่องอื่นเนี่ย LINE มันก็จะยังอยู่นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ต้องการใช้ LINE แบบถาวรอย่าลืมลงทะเบียนด้วย Gmail นะครับ แล้วก็เบอร์มือถือนั้นๆนะอันนี้ก็คือ LINE ที่ 2 ของผมนะครับ ผมจะสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ นี่สีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ ชื่อว่างาน YouTube นั่นเองนะครับทำไมผมถึงตั้งชื่อว่างาน YouTube ก็เพราะว่าเวลาผมไปข้างนอกนะครับผมก็จะพก มือถือไปใช่ไหมแล้วผมก็เจออะไรพวกนี้ผมเจออะไรตรงนี้ผมก็จะถ่ายไว้นะครับ ถ่ายแชะ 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 หรือว่าถ่ายวิดีโออะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย iPhone นะครับ รุ่นที่ผมใช้งานเนี่ยมันก็เป็นรุ่น 16 กิกะไบต์นั่นเอง ซึ่งหน่วยความจำมันก็จะน้อยมากๆเลย ผมก็เลยใช้วิธีเนี่ย ส่งรูปส่งวิดีโอของผมนะครับ เข้ามาเก็บในกลุ่ม ที่ผมตั้งขึ้นนั่นเองนะครับ ในกลุ่มของงาน YouTube นะ สังเกตตัววงเล็บไหมครับ มันจะมีอยู่ 3เป็นเลข 3 นะครับ นั่นก็คือคนอยู่ในกลุ่มนี้ 3 คนเท่านั้นเองนะครับ คนแรกก็คือผมนั่นเองนะ คนที่ 2 ก็คือผมอีกนั่นแหละ เพราะผมมี 2 บัญชีผมก็เชิญตัวเองเข้ากลุ่มนะ แล้วก็อีกคนนึงนะครับ นั่นก็คือแฟนผมนั่นเอง ก็จะมีแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็จะไม่เชิญใครเลยนะ ไม่เชิญใครเข้ามาในนี้นะครับ เอาไว้เก็บ รูปภาพเก็บวิดีโอส่วนตัวของผมรวบรวมมาอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เหมือนเป็นการสร้างแฟลชไดรฟ์ขึ้นมานั่นเองนะครับ เวลาเราสร้างกลุ่มเนี่ยเหมือนเป็นการสร้างแฟลชไดรฟ์เรามีแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งแน่นอนนะ เอาไว้เก็บภาพเก็บวิดีโอเนี่ยนะครับ ผมจะจิ้มให้ดูนะ พอผมจิ้มไปแล้วนะครับปุ๊บนี่ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นรูปนี่รูปผมเลยหูหล่อมากเลยใส่สูทด้วย <laughs> แล้วก็มีแฟนผมอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็มีน้องหมา น่ารักมากเลยนะครับ อันนี้น้องหมาชื่อโมจิน่ารัก เป็นหมาพันธุ์ชิสุนั่นเองครับ แล้วผมก็สร้างอัลบั้มเอาไว้เห็นไหมครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ นี่แล้วผมก็จะแฮชแท็กเอาไว้นะกรแฮชแท็กเปียแฮชแท็กภาพแฮชแท็กโมจิแล้วก็แฮชแท็กอัดภาพอะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเราหาภาพเนี่ยจะได้หาเจอนั่นเองนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เวลาผมจะหาภาพใช่ไหมครับ ผมก็ไปที่ไอ้3ขีดด้านขวาบนนะครับ แล้วผมก็จิ้มเข้าไปเลยพอจิ้มเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่าโน้ตตรงนี้นะครับนี่โน้ตตรงนี้นะครับ ผมก็จิ้มเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเจอรูปภาพผมที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะนี่ แล้วเวลาผมอยากหาอะไรนะครับ ใน ช่อง ในกลุ่มตรงนี้นะครับ ผมมีรูปภาพเป็นพันๆรูปเลยนะ ผมเก็บใส่ เข้าไปแล้วใส่แล้วผมก็แฮชแท็กเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้หารูปเจอนั่นเอง อย่างเช่นนะครับ ผมต้องการรูปหมา <laughs> หมาตัวหนึ่งนะครับ เอ้ยอยากได้รูปหมาเพื่อมาประกอบคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างเงี้ยเอามาประกอบคลิปนะครับ ผมก็จะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ นี่พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่าหมา นี่ แล้วผมก็กดค้นหานะครับ มันก็จะขึ้นหมามาเลยเห็นไหมครับ นี่มันจะขึ้นหมามาแล้วก็จะมีหมานี่ แล้วก็ จึ๊กนี่หมา เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วจะเอารูปไหนเราก็เลือกเอาได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลด ตรงขวามือบนนะครับ กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ปุ๊บดาวน์โหลดปั๊บก็กลับมาบันทึกเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าเครื่อง เวลาเพื่อนๆสร้างโน้ตนะครับ ก็อย่าลืมแฮชแท็กไว้ด้วยนะ หรือผมจะทำคลิปแนว ทะเลอย่างนี้นะครับแนวทะเลอย่างเงี้ยเผอิญว่าผมกำลังพูดพูดอยู่ใช่ไหมครับพูดพูดพูดอยู่แล้วเกิดว่าผมพูดถึงทะเลขึ้นมาแล้วมันไม่มีภาพทะเลเลยอ่ะผมก็มีเวลาตอนที่ผมไปเที่ยวเนี่ยผมก็เอามาเก็บในทางไลน์นี้เหมือนกันนะครับผมก็จะพิมพ์ไปเลยนะครับว่า ทะเล ทะเลเนี่ยผมก็จะพิมพ์ไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นทะเลที่ผมไปมานั่นเองนะครับก็คือชะอำหัวหินสวนสนปฏิพัฒน์อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยที่ผมไปทะเลมานะครับผมก็สามารถดึงรูปภาพเหล่านี้นะครับกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนั่นเองนะครับเหมือนเป็น Google น้อยๆส่วนตัวนั่นเองนะครับ Google น้อยๆส่วนตัวเราก็ใส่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 ไปนะไม่มีใครเห็นเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเองดูคนเดียวดูอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ให้ คนรู้จักสนิทสนิทเลยนะครับไม่ว่าจะแฟนพ่อแม่พี่น้องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จับเขาโยนเข้ามาใน เชิญเข้ามาเข้ากลุ่มเราก็ได้นะครับเพื่อ บางครั้งบางคราวเนี่ย ไลน์เราอาจจะมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างนะครับเขาจะได้เชิญเราเข้าไปในกลุ่มที่เรา save รูปนี้เก็บเอาไว้นะครับมันก็จะไม่หายรูปพวกนี้มันก็จะไม่ได้หายไปไหนนะครับจนกว่าไลน์จะเจ๊งนั่นเองนะ <laughs> ถ้าไลน์เจ๊งรูปเราก็หายนะครับ ผมคิดว่าไลน์คงไม่เจ๊งง่ายๆหรอกครับฉะนั้นรูปพวกนี้ก็ยังอยู่ณตรงนี้อีกนานนะครับอีกนานเหมือนเป็นแฟลชไดรฟ์เคลื่อนที่ที่อยู่ในมือถือเลยนะครับแล้วก็ช่วยประหยัด memory card ในมือถือเราด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะรูปภาพนะครับที่เราจะยัดใส่เข้าไปวิดีโอก็ได้นะแต่ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้คมชัดอะไรนะครับ อาจจะไม่ได้ชัดกิ๊บกิ๊บเหมือนต้นฉบับนะครับเหมือนต้นฉบับที่เราจะไปถ่ายมาเลยโอ้โห 1080p อย่างเงี้ยแต่ว่าพอมา เอามาเก็บในทางไลน์เนี่ย ภาพไฟล์วิดีโอเนี่ยมันก็จะถูกย่อลงนั่นเองนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะว่า คลิปวิดีโอตรงนี้ถ้าเรามาเก็บในไลน์เนี่ยคุณภาพมันจะด้อยลงนะมันจะ drop ลงนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็เก็บไปเถอะเก็บให้เป็นความทรงจำนะครับความทรงจำของเราไปเที่ยวตรงนู้นไปเที่ยวตรงนี้หรือว่าวิดีโออะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้มันเป็นความทรงจำระยะยาวแล้วมันเก็บไม่มีวันสิ้นสุดนะครับเก็บปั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 บได้ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอที่เราใช้งานนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นวิดีโอที่แบบต้องการความละเอียดสูงๆเลยผมก็จะเก็บเอาไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็ วันไหนมาต้องการใช้งานเนี่ยผมก็แค่เอามาเสียบตูดโทรศัพท์ของผมเท่านั้นนะครับแล้วก็ดึงกลับมาใช้งานแต่ถ้าเกิดว่ารูปไฟล์วิดีโอ ไฟล์วิดีโอมันไม่ได้สำคัญมากนะครับ แต่ว่าจะลบทิ้งไปมันก็เสียดาย ก็เอามาเก็บในช่องทางไลน์นี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เดี๋ยวนี้ไฟล์วิดีโอมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ มันก็โอเคอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าความละเอียดมันจะถูกย่อลงก็ตามนะครับ แต่ไฟล์วิดีโอก็ยังชัดอยู่ ก็ยังพอรู้เรื่องราวต่างๆที่เรา บันทึกเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ ทุกๆท่านนะครับอย่ามองข้ามแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปนะ มันก็เหมือนกับแฟลชไดรฟ์ดีๆนี่เองนะครับ เก็บรูปเก็บวิดีโอเอาไว้เป็นความทรงจำนะครับ หรือเอาไว้ เวลาเราต้องการรูปภาพวิดีโอกลับมาอีกครั้งเนี่ย มันจะได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกกันแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่การใช้งานแต่ละคนนั่นเองนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้บังคับใครให้มาใช้ตามผมนะ ให้มาใช้วิธีแบบผมนะเก็บรูปเก็บวิดีโอไว้ทางโน้ตทางอัลบั้มอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้แนะนำให้มา ทำตามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า สิ่งที่ผมพูดมานี้ มันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ ประหยัด memory card ด้วย เราส่งรูปส่งรูปส่งรูปไปใช่ไหมครับ หน่วยความจำมันเริ่มอืดๆเนี่ย เราก็ไปล้างไลน์สักนิดนึงนะครับ ล้าง cache ล้าง cache ล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไลน์มันก็จะกลับมาไหลลื่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ใส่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 ไปเถอะครับ รูปของเราก็จะอยู่ในไลน์ตลอดชาติเลยไม่ไปไหนนะครับ ผมมีเป็นพันๆเลยนะ เอาไว้ทำงาน YouTube ครับ ก็ชื่อกลุ่มผมก็บอกอยู่แล้วว่างาน YouTube นั่นเอง คลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ